ดีแล้วเขาเสนอวิธีการเล่นแบบนี้มาในตอนที่เรากำลังได้เปรียบอะพี่คิดว่าแจ๋วเลย ตอนแรกอยู่หน้าสอนอพี่ไม่คิดจะแทงเขาไง ปัญหาคือตอนแรกขึ้นรถก็จะไปอยู่แล้วแหละแต่ปัญหาโมงวิ่งมาขึ้นรถตอนนั้นแหละรถแม่งบักเฮียขึ้นลอยกลางอากาศหมุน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 แล้วก็หล่นลงมาหงายเขาก็บอกเขาตะโกนเลยใครไม่มี dog tag คุกเข่าฝั่งเขาคุกเข่ากันหมดแล้วฝั่งเราแม่งเสือกมีไงเขาก็ตีเลย โดนเลย
งานโชว์งานโชว์
ไปคุยที่ก่อนโรงพยาบาลก็ได้เฮียไปนั่งก่อนไป
ว่างว่างคันนี้ว่างคันนี้ว่าง
ที่โมงมันในนี่ไงตัวบั๊กไงแม่งขึ้นรถ
มันกำลังไปตมมันกำลังไปตม
ไปนั่นเลยครับไม่ไปนั่นเลยไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล
ไม่เป็นไรอัน
เสียแล้ว
ช่างแม่งช่างแม่ง
สิริไปยัง
เป็นที่เราเป็นที่เราไม่เป็นไรพี่มันเป็นที่เรา
ไม่เราตัวเองช่างแม่ง
เป็นที่เราเป็นที่เราพี่
ช่างมันเล็กน้อย
ไม่ได้ไม่เสียทองนี่ไม่ได้เสียอะไรเยอะนี่
เฮ้ยพี่ผมมี dog tag มันแต่ตอนนี้ถ้าจะเอามันต่อหน้าโรงพยาบาลอ่ะคุณยูส้มมันมีชัวร์ๆเลย
ใช่ส้มหนึ่ง
ใช่มีมาแทงพี่หน้าสอนอมาแทงพี่หน้าสอนอเลย
ส้มมีแล้วก็อีกคนหนึ่งมีเพราะว่า
พ่อเลี้ยงมี
นายทานโดนแล้วพี่โดนเอามาแล้ว
โดนอะไรวะ
โดนไปเอามาได้
มาแล้วผมได้มาแล้ว
สวยสวย
เอ้ยแต่เมื่อกี้ส้มบอกในโรงพยาบาลได้สองเขาเอาให้เพื่อนคนหนึ่งแสดงว่ามีสองคน
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่ดักหลังให้
มีรถด้วยมีรถด้วย
ดักหลังเดี๋ยวเราดักหลัง
นี่ไปเนี่ย
เดี๋ยวถอยไปดิ
ต้องดูอ่ะยังไงก็ต้องดู
ก่อนเขามีเปล่า เราไม่มีก็ปล่อยเอาไป
ข้างหลัง
ดักหลังดักหลังไปเลย
ไม่หลังไม่มีรถพี่หลังไม่มีรถยังไงเขาออกมารับไม่ได้
พี่กลัวว่าเขาจะวิ่งออกไปไงแบบออกไปทางอื่นอ่ะมึงอย่าลืมว่าเขาวิ่งออกได้เว้ยเกียร์ถูกไหม
ออกไปก่อน
ออกด้านหลังไปอ้อมออกไปก็จบแล้วด้านหน้ามันไม่รอดตรงนี้หรอกเชื่อพี่ไม่พ้นสายตาแน่นอนมึงดักหลังไหม พี่กลัววิ่งเข้าตึกนี้แล้วเราฆ่าสายตาไงคนมีอ่ะเข้าใจปะ ยังไงมึงเจอแน่นอนมึงเชื่อพี่ dog tag ทอง dog tag เงินเจอแน่ จริงมึงเชื่อพี่เราได้เปรียบแล้วตอนนี้เราได้เปรียบแล้ว เขาจะไปเติมอ่ะเขาต้องหมดทุกคนเขาถึงจะไปเติมได้จริง
เพราะเขาเล่นกับเราไม่มี cooldown เอง
ถูกต้อง ใช่ฉะนั้นเราก็เล่นแบบเดียวเขานี่แหละเชื่อพี่ ดีแล้วเขาเสนอวิธีการเล่นแบบนี้มาในตอนที่เรากำลังได้เปรียบอ่ะพี่คิดว่าแจ๋วเลย ตอนแรกอยู่หน้าสอนอพี่ไม่คิดจะแทงเขาไง ปัญหาคือตอนแรกขึ้นรถก็จะไปอยู่แล้วแหละแต่ปัญหาโมงวิ่งมาขึ้นรถตอนนั้นแหละรถแม่งบักเฮียขึ้นลอยกลางอากาศหมุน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 แล้วก็หล่นลงมาหงายเขาก็บอกเขาตะโกนเลยใครไม่มี dog tag คุกเข่าฝั่งเขาคุกเข่ากันหมดแล้วฝั่งเราแม่งเสือกมีไงเขาก็ตีเลย โดนเลย ดีโชคดีอย่างเดียวที่แม่งไม่เอาจากตัวพี่ไปพี่มีทั้ง dog tag ทอง dog tag เทา
ทำไมเอาไม่ได้ตำรวจมาเหรอ
ตำรวจยิงเขาก่อนตำรวจโอ้โหไอ้เหี้ยหน้าสอนอหน้าสอนอก็คือตรงหน้าทางเดินขึ้นเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยตีกันตรงนั้นเลยอย่างเดือดเลย
ผมก็ถามเพื่อนอยู่ทำไมไม่ไปรับทั้งหมดวะ เขาติดคุกเยอะขนาดนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่แกดีแล้วเชื่อพี่เชื่อพี่อย่างนี้ดีแล้วอย่างนี้ดีแล้ว มันเป็นการชิงจังหวะกันแล้วแบบนี้ดีเชื่อพี่ยังไงเขาออกจากโรงพยาบาลลำบากแน่พี่ confirm
ขอเวลาแป๊บกินข้าวอยู่
ได้กินเสร็จแล้วขับพี่หน่อย
ได้
เฮ้ย ขึ้นขับให้ขึ้น เดี๋ยวไอ้พวกกลับไปเติม dog tag กลับไปแล้วเอาแม่งเลย
กินข้าวนะ
เออมึงกินข้าวไป
มันจะมีพวกกลับไปเติม dog tag อ่ะ
กลับไปเติม dog tag ตี เทพผัดดิ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้แท็กทองก็ต้องมีอ่ะแท็กทอง
นี่เอาใครเขาฝั่งเขาใครไม่มี tag อ่ะ
เฮ้ยมันต้องโอ้โหกระจายเร็ว
ก็บอกดิใครไม่มีแท็ก
นี่ไงใครขึ้นรถเร็วๆนี่แหละมี
นี่
ใครขึ้นรถเร็วๆนั่น
มี tag หมดเหรออันนี้มี tag หมดแล้วเหรอ
ขึ้นรถ
ไม่รู้ใครไม่มีนั่งด้วยครับใครไม่มีนั่งด้วยนะ
ไม่มีภูเขาครับไม่มีภูเขา
ภูเขานะ ไม่มีภูเขานะ
ไม่มันมีคนไม่มี
เอาเลยเอาเลยเล่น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 
ไม่เจอเล่นหมดนะครับไม่เจอเล่นหมด
ไม่เจอโดนนะบอกก่อนนะปรับจริงนะ
เดี๋ยวดิ
ขอโทษ
สวย
ปั๊มนัดปั๊มไป ปั๊มไป
ล้ม
ปั๊ม ปั๊มไปปั๊มปั๊มอีกล้มปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไปสนับไปปั๊ม ปั๊มไปปั๊มอีกปั๊มอีก
ตาย
เต็มหัวเลย
โจ๊ก
หมูแทงมันเอามันแทงมัน ตัวนี้ล้มตัวนี้หน้าเหลืองหน้าเราเหลืองไอ้โจ๊กหน้าเราเหลืองไอ้โจ๊กมันจบแล้วครับ
ไม้พู
เล่นก่อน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 
โอ้โคตรหน่วงเลยวะ
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
ทำอยู่เอามันใช้ตอนตายอ่ะ
จะจัดการให้ครับ
น้าขอ
ตายตาย รีบ
คอยฟัง กูเอง จะตายแล้วจะตาย
รอบนี้ไม่ได้เล่น
ไปแล้วพี่แกไป ช่วยด้วยช่วยด้วย
มึงยังไงอะมึงยังไงมึงยังไง
ทำไมเท่าไหร่ทำไมเท่าไหร่
เฮ้ยมึงตายแล้วมึงตายแล้วมึงพูดทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พูดได้นะครับ พูดได้นะครับอย่าลืมนะ
อย่าลืมอะไรครับพูดได้พูดทำไมตอนพูดไหมไม่หยุดเลยอ่ะ
ร้อนหรอร้อนหรอน้อง
ไม่ร้อนครับก็ไม่ร้อนครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้องร้อนเหรอครับ
ร้อนก็ไม่ร้อนหรอครับ
แต่ปากก็แพ้ปากก็แพ้
ไม่มันมีคนไม่มี dog tag อ่ะ
ก็พอตัวครับ
ก็แพ้
ก็เดี๋ยวก็รู้
เพื่อนไม่เอา
ไม่เขาไม่มีคนไม่มี dog tag ไงครับผมดูอยู่นี่ไงมันมีคนไม่มี dog tag ไง
ไม่ล้มครับ
ไม่เพราะว่าอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีหรือผมเขาไม่มีสิถูกไหมงั้นคุณตำรวจเช็คให้ผมได้ไหมล่ะยืนเช็คทีละคนได้ไหมล่ะได้ไหมอ่ะคุณตำรวจเช็คให้ผมก็ได้เนี่ยอ่ะเนี่ยคุณตำรวจเช็คเลยเนี่ยเช็คเลยเดี๋ยวผมขอจะยืนดูเนี่ยคุณตำรวจเช็คเลย เช็คเลยเออเช็ค BC ครับเช็คให้ผมหน่อยอ่ะคุณตำรวจเช็คให้ผมหน่อยเช็คเลย เช็คเลยเช็คเลยหาผมโกหก
ยิง
นี่ไงเฉินยังมีอยู่เลย
เดี๋ยวยาก็หมด
คนนี้ไม่มีครับเนี่ยคุณตำรวจมาเช็คเนี่ยตรงแถวๆนี้มาเช็ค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 เดี๋ยวหาผมโกหก
เออคนตรงนี้ยังไม่มีจกนะ คนตรงนี้ยังไม่มีจกนะ
เนี่ยไม่ได้ผมไม่ได้ใครจกเลยนะไม่ได้จกเลยนะมาเช็คมาเช็คคุณตำรวจเช็คเช็คเช็ค
ข้างศพผมยังไม่มีใครจกนะ
เช็คเช็คเลย
ชื่อ
เฉินไม่เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นเหรอจะไม่เห็นหรอก
ตำรวจจะไปช่วยมันเช็ค
เนี่ยมีทุกคน
ไม่มีคนนี้พี่ชายไว้
เออมันต้องอย่างนี้สวย
ไม่มีก็เดี๋ยวบอกจับไว้หน่อยได้ไหมจับไว้หน่อยได้ไหม เนี่ยมันไม่มีจริงคนนี้ไม่มีก็บอกแคทช่วยเช็คให้ผมหน่อยเช็คเลยเนี่ยแคทเช็ค
เนี่ยเฉิน
ชื่อ
คนมีสามคนเลยนะ
ฮัลโหล
เช็คเลยเช็คเลย
แต่งใช่ไหม พนม
ไม่เอาเนี่ยให้ตำรวจเช็คผมไม่ยุ่งอ่ะผมไม่ยุ่งอ่ะ
กดแค่นั้น
พนม
ไม่ใช่ก็เขาไม่มีจริงๆก็จับมาให้หน่อยสิ ไม่ใช่หมายถึงว่า
โอ้แล้วหมดยาหมดพอดียาหมดพอดี โอ้จับอย่างนี้
แต่หมายถึงว่าเช็คให้ผมหน่อย
บอกแล้วไม่ล้ม
ไม่มีบ้างให้หน่อย เออจับให้หน่อยเขาไม่มี dog tag
เห็นไหมผมไม่ล้มเห็นไหมพอแล้วไม่เอ้ยก็ผมไม่ได้ท่วงแล้วไงพอแล้วหมดก็คือจบ
จอดที่อื่นจอดที่อื่นจอดที่อื่น
ครับไม่จบแล้ว
ล็อกมันไปเลยไอ้พวกเนี่ย
โคตรชอบเลยว่ะโคตรชอบเชิญพี่โทนี่เลยว่ะ
เอารอฟังผม ค้นนะใครไม่มี dog tag นะแล้วก็เอามาแยกไว้ตรงกองนี้นะ
พูดหน่อยได้ไหมครับไปอยู่ตรงรถขาวก็ได้
ใช่เราเช็ค dog tag หมอครับ เดี๋ยวส่วนดูไว้อุ้มไปสอนอเลยนะครับ
ว่าไงว่าไง
เอ้ยเอ้ยไอ้เอาอันนี้ไปอันนี้ไปเอาอันนี้ไป อันนี้ไปอันนี้ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ นี่มันจะไปหลอกมึงอะเด็กโอ้ย มันก้มลงไปมันก็ดึงออกมาแล้วอะโหลมันไม่มีหรอก
เขาไม่ได้เอาแหละ
เอาไปเลยเอาไปห้องพักนักเลงให้หมดเลยพวกเนี้ยเนี่ย
dog tag มันไม่มีเขาเลยปล้นไม่ได้
ยังเคลียร์ไม่เป็น
เพิ่งอุ้ม BC อุ้ม BC ให้เขาเช็ค dog tag ก่อน
ใครไม่มี dog tag อุ้มไปกองตรงนู้น
เอาไปโรงพยาบาลเอ้ยสอนอเลยใช่ไหม
หายไปไหนหมดอ่ะ
เขาจะไปขับรถ
มาไว้ตรงนี้ก็ได้นะ
ส่วนดูไว้เอาไปสอนอเลยครับ
เอาเคสไปเดี๋ยวผมเฝ้าโรงพยาบาลเพิ่มอีกคน โหลหมอเซนโซเอาเคสไปหมอเซนโซเอาเคสไปเดี๋ยวผม
ผมขอเต็นรถไปด้วยนะ
มาหมดไหมโอเค
ผมโคตรชอบเชิงนี้เลยว่ะ
ยามองไม่เห็น
เดี๋ยวขับเอง เรามองไม่เห็นใช่ไหม
เดี๋ยวพระจะคุ้มครองเอา
ไอ้โจ๊กอยู่หรือเปล่า เอ้ยมีใครอยู่วะเพื่อนในรถอ่ะ
ผมอยู่พี่ผมอยู่
เยี่ยมืดไงเยี่ยหล่อโคตรเดือดกลัวให้
เดือดเลยเดือดเลยเมื่อกี้มันจัด
เดือดจัดเลยอ่ะ
ใช่เหรอหนักเลยเหรอ
เออก็แล้วทำไมอะมึงก็แพ้อ่ะเยี่ยแม่ เออเยี่ยมืดด่าก็คือตอนแรกอะไอ้หล่อพูดว่ามาดิมึงมาดิมึงมาดิไอ้เยี่ยมือก็ตีกลับมาดิ
แล้วมือตีเข้าหัวปุ๊บ
ตีปุ๊บอะไรไอ้ว่าไอ้ ฟันพอดี
ใช่
แล้วไอ้มืดมันแบบว่า ไอ้มาดิอะไรเงี้ยแล้วหล่อมึงบอกว่าอะไรวะ
สรุปพูดได้เหรอ แต่ทั้งที่ตัวเองก็สลบอยู่นะ
แม่เดือดจัดไอ้สัตว์
เดี๋ยวมันเจอผมยาวๆไอ้เนี่ย เดี๋ยวมึงเจอกูยาวๆอย่าร้องดังนะอย่าร้องดัง
เดือดจัดบัวไอ้เดือดที่
พูดมัน
ไม่รู้จัก
มองทะลุไปลงมา
ไม่ใช่เพื่อน
คนนี้สลบนานแล้ว ตอนดำพาตำรวจไปสอนอหน่อย
มันจัดเลยวะ
ไม่ละชุดที่ไม่ใช่ชุดบีซีนี่ใครอ่ะ
สลบในสอนอครับ
อยู่ในสอนอแล้ว
อย่าเพิ่งเดินไปครับอย่าเพิ่งเดินไปครับใจเย็นฮะ
ไม่ไปไหนหรอกครับไม่ไปไหนหรอกอ่ะยืนเฉยๆยืนเฉยๆมืดขึ้นแล้วยืนเฉยๆหมอขึ้นแล้วยืนเฉย
เดี๋ยวหมอเวียนหัวนะฮะ
ใช่
ไฟนอนเป็นติดอยู่ในประตูเป็นติดอยู่ในประตูข้างใน อุ้มผมหน่อยอุ้มผมหน่อยครับ โอเค thank you
เชิญครับ
นี่ครับ
อดีมืดโอเวอร์เว้ย
ผมว่าผมเลิกบัฟไปนานแล้ว ตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละ
อย่างชอบแน่เลยว่ะ
คุยกันเลยเจอกันในคุกต่อดีกว่าเดี๋ยวก็เจอกันในคุกต่อดีกว่า
ร้องดังเหลือเกินปากฉลามเล่นอย่างนี้
เย้ไม่เอาหน่าเพื่อนไม่เอาหน่าเพื่อน
ไม่คือ
เดี๋ยวก่อน
มาเชเต้
เดี๋ยวมีตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนไอหัวชมพูเดี๋ยวก่อนมือไวมือไว
ใครวะ
สลบแล้วปล้นกู
ดูแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
ใครอ่ะ
คือยังพี่เอาคือยัง
ยังเดี๋ยวทีเดียวเดี๋ยวทีเดียวมือไว
ทีเดียวเดี๋ยวมาอยู่ในคุกกับเราอยู่แล้ว
ทีเดียวทีเดียว
ที่มันโดนคีพอดีปะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนไม่ใช่ เฉิน
ชี้เลยหรอครับ
ถ้าโดนครับ
สายมือไวเหรอ
สายมือไว
ตำรวจครับถ้าโดนเอาก่อนเลยเอาไปก่อนเลยครับ
เฮ้ยเฉิน
ขอไปก่อนได้ไหม
มึงจำคนที่มึงอนิเมะได้ไหม
ขออนุญาตนะครับ
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันตลกแล้วคนของกูไปสองอัน
ทีละคนนะครับขออนุญาต
ไม่กูรอเดี๋ยวรออยู่
ไปรัวๆเลยไปรัวๆเลยขอไปรัวๆเลย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ขอไปแบบโปรลี
ออกมาเลย
ได้ครับ
มันปล้นไม่ได้เมลอนเขา
อย่าเพิ่งเดินชน
บินหมอผมมีแล้วนะผมมีในตัวแล้วนะ
ไม่เอาหน่ะนรสิงห์ลงหน่อยพี่
ตำรวจผมโดนตีน
มือไวมือไวมาก
ใครนำเพื่อนผมขึ้นครับเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอหลบก่อนได้ไหม
ตำรวจผมอยากไปแล้วตำรวจผมอยากไปแล้วมาไปเลย
ไปก่อนก่อน
ไปเลย
ก่อนเว้ย
ไปเลย
ไปก่อน
ตำรวจผมอยากไปแล้วเอาตำรวจ
ใจเย็นครับใจเย็น
ใช่ใช่ใช่มันเลยมันเลย
ผมโดนบินตำรวจอ่ะ
มันมีกด E แล้วเข้าคุกได้ไหมทำคดีออโต้มีไหม
เดี๋ยวรอไปบอกไอ้ตำรวจกันอะ
แต่ว่าแท็กทอง
ใช่สามอันตั้งแต่ของเรา
BC คุก2ครับ
ที่สามารถเลยเหรอในส่ง
อันนี้ครับอารมณ์
กูเนี่ยกูมีสามอันกูจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างแต่ชัวร์มี
ไงไปถามที่อยู่ข้างในเนี่ยพี่อยู่เนี่ยมาแล้ว
แจ้งเลย
ถามคุยกับเขาเลยเนี่ย
คุยเลยให้คุยดิเปิดห้องให้คุยเลยห้องนี้เปิดคุยได้นี่
ไม่เดี๋ยวค่อยคุยที่คุกก็ได้เดี๋ยวค่อยคุยที่คุกก็ได้
ไม่ได้ต่อยกันอยู่แล้วนี่ห้องนี้
ฮัลโหลไปไปไปใช่ครับไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยครับ
ตำรวจทำคดีหน่อยครับทำคดีหน่อยครับ
โอเคครับขออนุญาตเทียบปรับนะ
เร็ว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 
ใช่ใช่
ทะเลาะวิวาทครับ
ทะเลาะวิวาททะเลาะวิวาท
เดินสี่ไม่รับ
ไปไปเร็วเร็ว
ฮะ
เจอกันในตู้นะ
สิริมานี่สิริ
เจอกันในตู้
มีเดือดมีคนเดือด
ครับผม
ผมโดนบิน
เดี๋ยวไปคุยในตู้เดี๋ยวไปคุยในตู้ครับ
มีคนเดือดมีคนเดือด
คุณอย่าเดินผ่านไปผ่านมา
มันดันเขาดันมา
ตำรวจ
ไปอยู่ที่ใคร
ปวดแขนน้องปวดแขนพี่ก่อนน้อง
เดี๋ยวผมโอนให้นะ
ได้มา อันนี้ปลดล็อกเมืองครับ
เขาก็บอกอยู่
กดตั้งนานแล้วครับ
ให้จับเลยอ่ะ
ครับผมเลข55ครับแล้วผมจ่ายเลยก็ได้
ได้ครับ
ไปแล้วไปแล้วโอเคไปเรียบร้อย
กูฟัง
ไปหมด โอเคนะ
ขอบคุณครับ
ไปเอาไปหมัดเอาไปหมัดหนึ่ง
อย่าต่อยกันเว้ย
เมื่อกี้ผมเปิดไปหมัดหนึ่ง